เสียงดังฟังชัดไพเราะ
มาไกลขนาดไหนก็ยังมี
เป็นไงบ้างครับ <laughs>
มื้อเสาร์ตื่น 10 โมงเช้าเลย
ถึงกี่โมงก็ได้หมดอย่างแล้ว นี่ครับหม้อเขาทิ้งไว้
ว่าเหมือนยางมาต่อยหม้อหา
แล้วก็ทิ้งช้อนไว้3 คัน3 คนพอดีเลย อันนี้ดูข่าวนะครับข่าว อันนี้ก็เสียดายอยู่ ขยะไม่ยอมทิ้งให้ ข่าว3 คนก็อิ่มอยู่ดอกแค่นี้นี่เขาว่านะเห็นเขาบอกเมื่อกี้เลย
กินคนละ20 เม็ด อย่างน้อยๆเราก็กินของจริง
ระบบแสงสว่างแล้วก็โอเคอยู่ แต่ทำไมแบตมันลด มันเหมือนมันไม่เข้าอะไรเลย อันนี้ก็ผู้จัดการฐานนะ ดันรถกระเสือกกระสนมาจนถึงสุดปูน
ใครจะ
นี่ผมไปติดถ้าติดไอ้นั่นในงานเข้าแล้วนะ
ข้างโขดหินกรวยเลย
เออ
ไม่เข้าใหม่ดิบไม่เข้าหมด
อืม
ใหม่ ยังบ้านแหง
โอ้ตายอย่างงี้ วันในยำแล้วมั่งเขานี่
ที่ถอดแบบได้เว้ยจะถอดแผ่นไงกันแล้วหมู ที่มันตกบ่ หมูมันตกสิ้นบ่
ไปนี่มันมีที่มันรถ
ครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ฐาน326หม้อของเราสั่งตรงมาจากอเมริกานะครับเคลือบดำ ก้นนี่ดำ
ไม่มีขึ้นสนิม
ไปด้วย
ไม่มีโอกาสได้ขึ้นสนิม
ไม่มีโอกาสได้ขึ้นสนิม
หม้อที่ไหนขึ้นสนิมวะ
เคลือบดำมาแล้วไง เคลือบดำแบบ8
แบบดำ
ชั้น
แล้วคุณจะเอาอะไรหุงข้าวกินเลย
ไม่มีอ่ะ เอาป๋องเบียร์คนละป๋อง เนี่ย ทนอยู่ทนกินไปก่อน อันนี้เราจะทำน้ำตกนะครับน้ำตก หรือว่ามันจะเป็นน้ำไหลก็ไม่รู้
โอ้ควันคือหลายทำไมอันนี้ คือวะ
ตะหลิวของเราเนี่ย สั่งพิเศษ
จากที่ไหนนี่
จากเขมร
ช่องไหนช่องไหน
หมาข้ามมาให้
หวังว่าแดกได้ก็แดกแดกไม่ได้ก็ไม่
อันนี้ฟืนของเราเนี่ยทำมาจากไม้หอมครับไม้หอม หอมมากเลย
ไม่หอมธรรมชาติ
หอม ไม้ธรรมดาเราไม่เอา ไม้หอมอย่างเดียว
อันนี้อะไรนะหมูน้ำตกหม้อไฟแดงปะ
ไหมใช่ไหม ไปเนี่ย โอ้
ไม่ละมั้ง
หมูบอกย่างหนา
ไม่ปาดก่อนปะ
เอายังเราปาดครับ ลิ้นแล้วปาด
ใช้ลิ้นในปากอย่างเดียวเลยครับ
ปาดตาลเหรอ
ช้อนก็ไม่มี มีอยู่สามคันสามคนพอดีเลย ของเราก็กินอยู่ง่าย
เอาน้ำมันใส่เลย
ๆร้านนี้ ดนตรีเพราะอาหารอร่อย
ไงกุ๊บ แล้วกินอะไรกินหมดอะไรกินเลยจะใหม่
ไฟมันแรงไปมั้งเบาไฟหน่อยดิ
โลไปหรอ ไม่หอมอะไรเงี้ยไม่หอม ทอดมาในหอมหอมกุ๊บ
แล้วเดี๋ยวหลังจากเราทอดเสร็จเราก็จะมาดูสีและรสชาติกันนะครับ โอเค
เนื้อสเต็ก
เนื้อสเต็กแบบยังไง มีกากป่ะ
ดูสีก่อนก็ได้
สีนี่ได้เลยนะนี่
หนังมาย่าง
จากหมูทอดกลายเป็นหมูย่างครับ
ยังไม่เสร็จ
เปลี่ยนแผน
บรรยากาศล้วนๆ
บรรยากาศแบบนี้ก็หากินยากนะครับลำบาก
ลำบาก
ต้องคนลำบากเท่านั้นถึงจะกินได้
ต้องลำบาก
ต้องคนที่ว่าใจถึงนะท่านถึงจะกินได้นี่
โอ้ยเอาไงวะ ยังเนาะ
ยังเอาไว้ก่อน
ย่างเลยเอาย่าง
ย่างได้เหรอ
โอ้ได้ดิ
ถูกว่า
หนังย่าง <laughs> บ่เคยเห็นเลย
ถูกว่าอ๋อให้แผ่นนึง
มันจะทอดเหรอ เอาไว้ก่อน
ไว้ทอดกรอบป่ะเป็น
ย่างมันจะนุ่มถ้าเราย่างมันจะนุ่ม
น้ำมัน ลง เอาลองดู เอาใส่อะไรอีก
ไม่ต้องใส่แบบย่างให้มัน
ล้างเกลือใช่ไหม ผงชูรสอีก
ผงนัวป่ะ
ย่างแต่ไอ้นี่มันนะหนังมันนะ
เอาจัดการเจ้า ของอย่าง
ใช้ได้สเต็กครับ
กิน
ยำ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  ยำเลย
หนังเบิดเลยบ่นี่
เออ
จะนุ่ม ย่างกินจะนุ่ม สเต็กเรา โอ้เจ็บ
อันนี้อะไรนะถ่านไม้หอมป่ะ
ผัดพริกผงว่ะ
คั่ว
อะไรขวย่างวะ
นี่แหละ
ย่างเอาอะไรตำล่ะ
คั่วก็ตำไปใส่ปอกถุงทุบแล้ว ไม่ยากหรอก คั่ว
น้ำจิ้มมันนี่อยู่ น้ำจิ้มไก่
ซีฟู้ด
จิ้มหมูได้ป่ะ
ซีฟู้ดเหรอ
ส่วนนี้ก็เป็นบรรยากาศท่าเรือน้ำลึกนะครับ ยังไม่เปิดนะครับ อันนี้คาดว่าน่าจะเป็นหมู่บ้านของสนครับ อันนี้ก็เป็นบ้านพัก โต๊ะกินข้าว กินแตงโม
ไอ้มันห้วน
เลยคนห้วน ถ้าคนจนทำไมลำบากจริงไม่มีโอกาสได้กินนะนี่ คือว่า ไม่ธรรมดาครับ
อื
อืมอร่อย
ม
จุบันนอก จุบันนอก
อืม
นี่ครับซอยจุจุลงไป
จุย่างมา
เดียว
เดี๋ยวจะฝังมัน
กำลังแสบเลยเนาะ
จุอ่ะ
เสียงดัง
อืม
ยังไม่ได้สักป๋องเลยนี่ อันนี้ของฟรีนะฮะไปแลกมาเนี่ยเพราะว่ากินหมดเป็นหมื่นแล้วเนี่ย
ได้วะโอ้ได้
อืม อืม เด็กของเราครับ แค่ ไม่มีอด
เดี๋ยว คุยครับทำยังไงครับ จุครับ
สุดยอด
ซ้อซ้อครับ ไม่ซ้อก็ขาว
คุยครับ ทำยังไง จุเดี๋ยวนะ
เจ้า
ตบท้ายด้วย
ล้างคอป่ะ
อร่อยครับอร่อยสเต็ก สเต็กเมืองนอกครับ สเต็กเมืองนอก
บ่คือเลยนะเบียร์เหม็น
มันแตกต่างกันนะ
หากินยากครับสเต็กเมืองนอก ในเมืองนอกแท้ๆนะครับเนี่ย เนื้อ อร่อยแล้วก็ตบท้ายด้วยเบียร์ครับ
ไม่ต้องห่วงข้าวเราอยู่ในถุงแล้ว
เหลืออีกสเต็กที่สองครับ
เหลือสเต็กหนังหมู
ยังหมูครับ โอเคแน่นอน
เปลี่ยนแผนใหม่ป่ะปีหน้าเอาหมอสนามขึ้นมาด้วยป่ะ
เออว่ะ
มันได้กินอยู่เนี่ยข้าวเนี่ย แป๊บเดียวเอง
เออเดี๋ยว
มันสุกเร็วเลย
อืม
นี่ใหม่
ต้องน้ำจิ้มแบบ รสจัดนะ
น้ำจิ้มพริกมะนาวเนาะ
อืม
เด็ดเลย เอาส้มไปได้ป่ะ ส้มเขียวหวาน เขาบอกเขียวยังหวานไม่ใช่
คืออยู่
มามาครับ
ไปเลี้ยงไว้กองไว้โดนนางกระติกอยู่
เบาๆวันนี้เราจะไม่กินข้าวแล้ว เพราะไม่มีอะไรจะกิน
เอาจริงเลยบ่
ดูมีหม้ออันเดียวเนี่ยก็ว่าจะหุงอันนี้ก็ใส่ข้าวในถุงนี่ เดี๋ยวแป๊บนึง